เจนเดินทางท่องเที่ยว camping แบบนอนในรถในวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นการผจญภัยเล็กๆ ที่เจนมักจะไปเพียงคนเดียวกับเจ้ารถตู้เล็กทาโกะไดฮัตสุ S221V ทริปนี้เจนจะพาทุกคนไปปิกนิก ชมแสงสุดท้ายริมหนองหารสกลนคร ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทดลองใช้กล่องใส่ของ camping ที่เจน DIY ด้วยตัวเอง จะใช้งานได้ไหม มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสัปดาห์นี้เจนไม่ได้ไปแคมป์ที่ไหนนะคะ เจนก็เลยคิดว่าเจนจะใช้เวลาว่างนะที่ไม่ได้ไปแคมป์นะคะ เจนจะทำกล่องเก็บของในรถนะคะ ที่จะเก็บของแคมป์ที่จำเป็นเอาไว้ในรถเลยแล้วก็เก็บไว้ในรถตลอดเลย เจนก็ออกแบบเองนะ แบบว่าง่าย ๆเลยนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะทรงยาวสูงแคบยาวนะคะ เจนก็จะเอาไว้ด้านข้างรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วเป็น sink ใช่ไหมคะที่ทุกคนเคยเห็นด้านซ้ายก็จะเป็นกล่องเล็กๆตัวนี้ ซึ่งก็อาจจะสามารถใช้เป็นโต๊ะได้ เวลาที่เรานั่งทำอาหารในรถนะคะ แล้วก็ภายในกล่องก็สามารถเก็บของได้เป็นบานพับเปิดปิดอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงน่าจะรอดหรือเปล่านะคะ วัสดุที่เจนจะใช้ทำก็คือจะใช้ไม้มือสองนะคะ เจนไปซื้อมาจากร้านขายไม้นะคะน้ำมันละ190 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้เจนก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่งเป็นชิ้นต่างๆ ตามที่เจนต้องการจะใช้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มมาประกอบชิ้นส่วนของไม้เข้าด้วยกันเพื่อให้กลายเป็นกล่องนะคะ คืนนี้เจนก็ประกอบไม้เข้าด้วยกันค่ะ ก็เริ่มจะเป็นทรงเป็นกล่องแล้วนะคะ เมื่อคืนไฟมืดนะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะในช่วงท้ายๆเนาะถ่ายช่วงแรกๆเดี๋ยวเจนจะมาทำต่อนะคะ วันที่2มันก็จะเอานี้นี่ประกบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำฝาปิดข้างบนค่ะ ก็จะเป็นกล่องแบบง่ายๆ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองทดลองใช้งานกันค่ะ และตอนนี้กล่องของเจนก็เสร็จเกือบ 100% แล้วนะคะ เหลือเพียงแค่มาตกแต่งอีกเล็กน้อยนะคะ ก็คือจะมาอุดรอยที่มันไม่สวยนะคะ รอยตะปู เพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้มือสองนะคะ แล้วก็ทาเคลือบสีทางนอกนะคะ เพื่อให้สีไม้มันสวยขึ้น แล้วก็รักษาสภาพของไม้ให้อยู่ทนทานด้วยค่ะ แล้วก็จะเริ่มจากการอุดรอยตะปูนะคะ โดยใช้ Wood Filler ตัวนี้นะคะ ซื้อมาออนไลน์นะ หลอดละ 50 บาท ก็คิดว่าเพียงพอกับการใช้งานนะคะ ขนาดกำลังดีเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มีความเป็นเหมือนแบบดินเหนียวนิดๆนะเนี่ย และตอนนี้กล่องเก็บของข้างรถของเจนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ 100% ค่ะ เพราะว่ายังเหลือทาแว็กนะ แต่ว่าเจนอยากจะลองมาวางไว้ในรถดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าวางแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ และเจนก็เก็บของข้างในไว้บางส่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดระเบียบอีกทีนะคะ เดี๋ยวเจนจะไปทดลอง camping กับเจ้ากล่องตัวนี้ค่ะ ดูว่ามันจะสะดวกสบายขึ้นและทำให้การ camping สนุกแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนก็มาอยู่ที่จุดชมวิวนะ จุดนั่งชิลที่สุดคูระเบอเป็นจุดที่หลายๆคนมาพักผ่อนนะ แล้วก็มีหลายๆคนมาตกปลานะคะ ตรงท้ายรถ <laughs> ก็บรรยากาศตอนนี้คือเงียบสงบนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวสกลนครค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทดลองใช้กล่อง camping ใช้กล่องที่เจน DIY ขึ้นมานะคะเดี๋ยวมาทำอะไรง่ายๆทานกัน แล้วก็ชมบรรยากาศสวยงามของหนองหารจังหวัดสกลนครกันค่ะ เดี๋ยว ก่อนทำอาหาร
ประกันชั้นหนึ่ง โอ๊ยอย่าไปเกาตามันเสียตา
สดชื่นจัง โอเค ผักต่างๆนะคะเจนล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการทำเดี๋ยววันนี้จะทำยำแซลมอนวาซาบิค่ะ มะนาว โอเคค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะ โอเค ผงนัวค่ะ อันนี้เราก็จะ มะนาวนะคะ จริงๆเจนจะต้องปรุงน้ำก่อนนะแล้วค่อยใส่มะเขือเทศ <laughs> ลืม ใส่มะเขือเทศไปก่อน แล้วเราก็จะใส่วาซาบินะคะลงไป โอเคประมาณนี้แล้วกันเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะฉุนมาก เดี๋ยวจะกินไม่ได้ โอเค หลุด โอเค เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไหนตรงไหน ตรงไหน ยำแซลมอนค่ะ ยำแซลมอนแซ่บนะคะ ยำแซลมอน วาซาบิแซ่บค่ะ มาชิมกันค่ะ ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่แซลมอน เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย โอ้ยเจนไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะคะ ลมก็คือทะลุผ่านจากประตูตรงนี้ทะลุไปท้ายรถแบบว่า บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่า ข้อเสียของที่นี่นะคะ ก็คือไฟแสงสว่างเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะ บริเวณนี้ก็เริ่มมืดแล้ว จะมีไฟแค่ตรงบริเวณตรงถนนที่รถวิ่งอะค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะมาปิกนิก ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟไม่มีตะเกียงเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถอยู่ได้แบบนานๆนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเจนก็กลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังมี คนที่ยังนั่งชิลกันอยู่นะ อยู่กันเงียบๆนะคะ แป๊บบอล จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบจากแซลมอนอาจจะเป็นปูอัดก็ได้นะคะ เวลาผสมวาซาบิเข้าไปแล้วมันก็จะให้ feel แบบว่ามีความเป็นญี่ปุ่นขึ้นมานะ มีความแซ่บแบบไทยก็ปนญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ปูอัดก็อาจจะเป็นกุ้งลวกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเจนลองทำมาหมดแล้วนะ ก็คืออร่อยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เรามีเนาะ แล้วก็ ทางนี้เจนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 0% นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาก็มีข้อห้ามในเรื่องของการนำเครื่องดื่มที่แบบมึนเมาเข้ามานะคะ ก็โดยรวมเจนก็ชอบนะคะสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราทำด้วยตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้สวยงามด้วย แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจ นะคะที่เราสามารถทำได้เนาะการใช้งานก็คือใช้งานได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเจนก็สามารถเก็บของได้ในนี้ได้เยอะเลย ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะเลย เดี๋ยวขอเวลาในการจัดระเบียบนิดนึงเนาะไอ้เจ้ากล่องตัวเนี้ยก็กลายเป็นกล่องที่สามารถที่จะด้านบนเป็นเคาน์เตอร์สำหรับการทำอาหาร หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะอาจจะเป็นทำงานนะคะเจนอาจจะเอาโน้ตบุ๊กมาตั้งทำงาน หรือไม่ก็อาจจะเป็น iPad อะเวลาดูซีรีส์ดูอะไรนะเวลาไป camping เนาะก็ถือว่าอเนกประสงค์ดีค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ มันก็มีความกว้างพอที่เจนจะสามารถวางที่นอนที่เจนใช้นอนประจำนะ เพราะว่าที่นอนตัวนั้นน่ะมันกว้าง 60 เซนนะคะ ตรงนี้ก็ 60 เซนพอดีนะคะ แต่ว่าเจนกะว่าเจนอาจจะเปลี่ยนไอ้เจ้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะใหม่นะทำใหม่นะ เดี๋ยวจะลอง DIY ดูว่าจะทำได้ไหมนะคะ เปลี่ยนออกแล้วก็ให้มันมีความกว้างเท่าตัวนี้มันก็น่าจะเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ให้กว้างขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อความคล่องตัวมากขึ้นเนาะแล้วก็เพื่อความปลอดโปร่งโล่งสบายของรถนะคะ มันจะได้ไม่แคบเกินไปนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปค่ะ ความสุขของการ camping นะเจนว่ามันอยู่ที่ว่าเราได้ทำอะไรด้วยตัวของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการเซตแคมป์หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ camping ถ้าเราได้ทำด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีความภูมิใจมากๆเลยนะ มันเป็นทั้งความสุขแล้วก็ความสนุกเป็นความภูมิใจเล็ก ๆ ที่เราสามารถสร้างให้ตัวเองได้นะเจนว่ามันสามารถเพิ่มแบบ self-esteem นะหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเนาะหลายคนอาจจะรู้สึก ไม่พอใจตัวเอง หรือรู้สึกตัวเองไม่เก่งอะไรสักอย่างเลย จริงๆอ่ะทุกคนมีความสามารถในตัวของตัวเองนะลองมองหาให้เจออาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเก่งเท่าคนอื่นก็ได้ แต่ว่าเราก็มีความเก่งความชำนาญในแบบของเรา ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ได้เห็นบรรยากาศของหนองหานได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่บริเวณนี้ ถ้าเกิดว่าใครได้มาเที่ยวที่จังหวัดสกลนครเนี่ยก็ขอแนะนำที่นี่นะลองแวะมานะคะ มานั่งชิลนั่งเล่นชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ได้นะคะ เอาละค่ะคงจะต้องขอตัวกลับแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อค่ะ